ไปเดินกันด้วยผ่านไปด้วยไป เดินไปด้วยผ่านไปด้วยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
โฟกัสเราสาวๆสวยๆด้วย มองโน้นมองโน้น เนี่ยมองโน้น เดินมา
คนเยอะมาก ตำขอเธอเด้อล่ะชู
เดินตามมา
เธอจะไปไหนทางกลับมาอยู่ทางนี้
ฝั่งนี้คนเยอะมาก โอเคแค่นี้ก็พอแล้วปะ
ที่นี่อะไรบอกเขาก่อนดิ
โยอิโด
มาทำไม
โยอุยโด
เธอมาทำไม
มาเที่ยว ดอกซากุระมาดูดอกซากุระ
มาเที่ยวเทศกาล
เทศกาลดอกซากุระซากุระร่วงไม่ใช่ซากุระบาน บานจะร่วง
ร่วงหมดแล้ว พอแล้วเนาะ
สาวสวยเยอะมาก มีแต่สาวสวยทั้งนั้นเลย
โอเคยัง
โอเค